จับตาสาวคู่กรณีหนิงปณิตาเคลื่อนไหวไอจีโพสต์นี้ทำหลายคนอึ้ง เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองในตอนนี้ เมื่อล่าสุดสาวคู่กรณีของหนิงปณิตา ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมสตอรี่เป็นภาพเหรียญพร้อมแคปชั่นว่า เหรียญมีสองด้านเสมอ และเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมสตอรี่ของหนิงก็พบว่าหนิงได้โพสต์ภาพเดียวกับสาวคู่กรณี เป็นภาพเหรียญพร้อมแคปชั่นว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ จากกรณีของหนิงปณิตาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม หนิงได้เดินทางไปขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง กรณีฟ้องบุคคลที่ 3 แต่คู่กรณีของหนิงไม่ได้มาตามนัด ศาลจึงส่งให้ไปนัดไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ซึ่งต้องให้มาคุยกันจะได้หาทางตกลงกันนั้น